ฮัลโหล สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NEXT.STATION กันอีกเช่นเคยนะครับ และขอตั้งชื่อคลิปนี้ว่า อีเจ๊แหวกแหกทะลุนรก รีเทิร์น part 6ครับ เอาล่ะทุกคนถ้าใครสงสัยนะครับ ซีรีส์นี้นะครับเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถึง EP 5 นั่นเองนะครับ แต่ว่าผมได้ตัดสินใจที่จะงดออกอากาศไป เพราะรู้สึกว่ามันเป็นช่องเก่าด้วยอะทุกคนเป็นชื่อช่องเก่านะครับ ก็เลยเหลือแค่ EP 5 นะครับ ถ้าใครจะไปย้อนดูนะครับ ซึ่งแบบ โหทุกคนคือแบบรู้สึกแก่เลยอะพอไปดูคลิปเก่าของตัวเองนะครับทุกคนคือเสียงคือแบบเสียงยังไม่เสียงแบบมันเด็กมากเลยอะทุกคนแล้วก็แบบพากย์สมัยนู้นนะทุกคนคือแบบลำบากกว่าตอนนี้เยอะเลยนะทุกคนต้องหนีบจมูกพากย์ ทุกคนแล้วคือแบบไหนๆก็เล่ามาแล้วทุกคนช่องเก่านะครับทุกคน แต่ก่อนทุกคนรู้ไหมครับว่าช่องผมเคยเป็นอะไรมาก่อน เคยเป็นช่องทำอาหารมาก่อนนะทุกคนซึ่งก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ professional มากผมก็เลยตัดสินใจว่าระงับไปก่อน ปิดไปให้หมดก็จะช่องผมก็จะตัดอยู่ที่การวาดโลโก้ใหม่ซึ่งไม่ใหม่แล้วนะครับเพราะผมเปลี่ยนโลโก้ไปอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย ใช่เลยครับทุกคนวันนี้เราก็ขอต้อนรับสู่อีเจแหวกแหกทะลุนรก แล้วก็อาหมวยของเรานั่นเองนะครับทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตามอาหมวยมาเลยค่ะวันนี้อาหมวยจะไปเยี่ยมอาม่านะคะทุกคน อ้าวแหกไปเลยสิคะโอ้แต่แล้วลุกเป็นไฟเลยค่ะลุกเป็นไฟเลยค่ะตอนนี้ก็คือลุกเป็นไฟนะคะ ต้นตึกเยี่ยของอาหมวยนะคะโอ้แต่แล้วอ้าวต้นหักแล้วค่ะ เรามาเป็นที่สามนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนอยู่กับอาบัวอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้อ้วนนะคะ วันนี้อ้วนจะมาเดินแฟชั่นโชว์ค่ะทุกคนโอเค อ้วนก็จะใส่เกียร์ไปนะคะต้นตึกแล้วแต่ละแหกไปเลยค่ะว่าตอนนี้ลุกเป็นไฟแล้วค่ะทุกผู้ชมอ๋อโอ้ยอย่าตกนะคะอย่าตกอีกแล้วค่ะโอ้แต่ ตอนนี้ก็คือแบบโอ้ ก็แหกไปเลยสิคะโอ้โหลุกเป็นไฟแล้วค่ะ ตาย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  ชืบชืบชืบเดินแบบแอนโทเนีย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้จะต้องได้คุณค่าจะต้องได้คุณค่าเอาละทุกคน เรียบร้อยตัดโฆษณาออกเรียบร้อยแล้วทุกคน โอเค แล้วก็ไปเดินแบบกันต่อดีกว่านะครับท่านผู้ชม
เอาละค่ะทุกคนตามอมวยมาเลยนะคะ ชืบอ๊อบอ๊อบอ๊อบวันนี้อมวยใส่รองเท้าคู่ใหม่นะคะมีใส่รูฟุ้งฟริ้งเข้ามาด้วยโอ้ โอ้ตายแล้วส้นสูงหักนะคะอ๋อตายแล้ว
เป็นเปรตแล้ว
ค่ะ เอาแหกไปเลยสิคะตอนนี้โอ้ลุกเป็นไฟแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ลุกเป็นไฟแล้วนะคะโอ้โหตอนแล้วไฟไม่ถึงฝันค่ะ
กดรับดีกว่านะทุกคนตัดโฆษณา อุ้ยอะไรทุกคนตอนนี้เปลี่ยนรองเท้าเป็นลายหินอ่อนสีเขียวนะทุกคน
ตามอมวยมาเลยค่ะทุกคนตามอ้วมาเลยตามอ้วมาเลยแต่แล้วนะ โอ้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  ตกส้นสูงตาย
โอเคเอาใหม่ทุกคนลองใหม่
จืบตามอ้วมาเลยนะคะทุกคนตามอ้วมาเลยค่ะอุ๊บเราต้องค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินชืบอึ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 บเอียงซ้ายนิดขวาหน่อยนะคะเซ็กซี่ค่ะแล้วก็แหกไปเลยค่ะลุกเป็นไฟอีกแล้วนะคะแล้วก็ไฟ นะคะทุกคน ฟึบเราจะไปเส้นทางที่ประหยัดสูงโอ้ตายแล้วส้นหักโอ้โหเสียส้นสูงไปจำนวนมากนะคะทุกคนก็แหกไปเลยสิคะฟรึบฟรึบ เราก็ต้องค่อยๆเดินไปเส้นทางที่ประหยัดส้นสูงที่สุดนะคะชึบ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 
เอวองค์ส้มส่วนยัวยัวไทยส้มเป็นดอกไม้ขวัญใจชาติเอ่ย <laughs> ชื่อเรื่องแบบแอนโทเนีย ทุกคนผมเป็นประเภทที่ร้องเพลงดีคีเปตซะด้วยสิทุกคนไม่น่าร้องเลยเนาะ <laughs> ทุกคนเข้าใจ feel นะทุกคนเพลงดีคีเปตอะทุกคนแบบ เพลงเขาก็ดีๆอะพอผมร้องแล้วคือเละไปเลยแต่กดข้ามโฆษณากันนะครับทุกคน
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เอาหมวกกลับไปแล้วนะคะแล้ววันนี้อ้วนก็จะเป็นแบบที่ advance ขึ้นค่ะทุกคนตามไปเลยค่ะตามไปเลยค่ะ
โอ้ยตอนนี้คือทางไม่เหมือนเดิมอะรู้สึก
อะชืบสูงหักไปหมดแล้วค่ะทุกคนต้องเดินย่างก้าวทุกคนระมัดระวัง อะชืบลอดช่องแคบมาฟ้าไปค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะโชะโชะเสียสูงไปไม่ได้เลยค่ะสูงมีค่ามากเลยค่ะทุกคน ก็ชืบชืบชืบผ่านได้ไปแล้วค่ะ กระโดดไปก็แหกไปเลยค่ะวูดแหกด้วยความเร็วสูงติดไฟเลยค่ะทุกคนอ้าวตัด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 
เหมือนรองเท้าไม้ไผ่มากเลยทุกคน
กระชืบ ผ่านคูณ6ไปอย่างง่ายดาย สมเป็นดอกไม้ขวัญใจค่ะเธอสวัสดีค่ะทุกท่านทุกท่านค่ะโจเท
ทุกคนคือแบบรู้สึกว่าภาคไม่ค่อยเหมือนเดิมจริงๆนะรู้สึกว่าแบบ พอย้อนกลับไปดูจีแหวกเก่าๆนะรู้สึกว่าสนุกกว่านี้อะทุกคนแต่ผมก็จะพยายาม เราจะเปลี่ยนรองเท้าบ้างดีกว่าทุกคนนะเดี๋ยวโอเค เราลองเป็นรองเท้าอะไรดีอะ เท้าตั้งเหรอ มีไหมไม่มีหรอเพราะงั้นนี่คอสตอมรองเท้าทุกคน อะไร2,000ไม่เอาไม่อยากเสียตังค์ตอนนี้นะครับผู้ชม นี่ดีกว่าทุกคนรองเท้าอุ๊ย อันนี้ดีกว่ารองเท้าสีรุ้งไปเลยทุกคนฟรุ้งฟริ้งดีนะครับ
ตามอ้วนมาเลยค่ะฟรุ้งฟริ้งมากค่ะโอ้โห กระแทกจนจุกไปแล้วค่ะอ้อแล้วก็กระแทกเอาแหวกแหกไปเลยค่ะความเร็วสูงติดไฟ อ้อ โอ้โห โอ้โหเรียกว่ากระแทกจุกกับลูกระนาดบนไทยไหมคะทุกคนโอเคตอนนี้อ้วนยังไหวค่ะตามอ้วนมาค่ะตามอ้วนมาเลยค่ะชืบชืบตอนนี้ส้นสูงเดี๋ยวห่างเดี๋ยวใหม่นะคะอ๋อ ชืบ ขึ้นไปถึงชั้น6ชื่อเหลือชั้นเดียว
โอเคทุกคน รอดมาได้ยังไงเนี่ย
หาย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 สวัสดีจ้าทุกคนดิฉันรู้ว่าทุกคนคงจะเบื่อยายบวยนั่นแล้วดิฉันจึงมาแทนนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะเดินแฟชั่นโชว์เก็บเพชรโชว์ไปเลยค่ะสวยๆกับรองเท้า Butterfly 3,000นะคะปุ๊บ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 โอ้ลีลาเก็บเพชรค่ะเก็บเพชรเก็บเพชรที่สุดปุ๊บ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 
ทุกคนคือแบบสะบัดนิ้วเหมือนแบบ
ปุ๊บชุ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 บ เอาแหกไปเลยสิคะ เก็บเพชรค่ะ
ปุ๊บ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  ชนะได้แบบสวยๆอะชืบชือ ทุกคนก็คือแบบจริงๆอ่ะใน EP ก่อนใช่ไหมที่ผมพามาก็คือมันก็ไปไกลมากแล้วแหละทุกคนแต่ว่าผมก็ลบไปแล้วนะครับพอมาเป็น EP 6 Return มันก็เหมือนต้องเริ่มเล่นใหม่อะทุกคนก็จะแบบ มันก็จะของก็จะไม่ค่อยมีแล้วมันก็จะต่ำ รันเวย์มันก็จะสั้นๆนิดนึงนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนเรียกฉันว่าซิซี่ก็ได้นะคะฉันมาแทนอีเจเมื่อกี้ด้วยค่ะ ซิซี่เป็นหนึ่งระดับราชินีกุลเลยนะคะใส่รองเท้ารุ่น Butterfly 3,000อีกแล้วค่ะวันนี้เราจะมาเดินรันเวย์กันนะคะก็ไปกันเลยสิคะทุกคนวู้ ไปเลยค่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหส้นหักมาแล้ว รีบอโยกเยงระวังหักป๊อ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 กส้นสูงหักมาแล้วค่ะ ปุ๊บปุ๊บก็แหกไปเลยสิคะปุ๊บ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  เก็บส้นค่ะเก็บส้นเปรตส้นสูงในตำนานนะคะฟรึบประหยัดส้นค่ะฟรึบฟรึบฟรึบแล้วก็แหกเลยสิคะลุกเป็นไฟอีกแล้วค่ะเลยกับไฟเวอร์อ้าวส้นสูงหักแล้วค่ะปักปักปักไปไม่ถึงฟันนะคะ
ตัดข้ามโฆษณาครับทุกคน เอาไปทุกคน
ชืบตามเดียมาเลยค่ะทุกคนชืบค่อยๆระวังนะคะเดี๋ยวหล่นโอ้ฟรึบรับรองเท้ารุ่นใหม่น้ำแข็งอ๋อ ตกส้นสูงตายอีกแล้วค่ะ ภัยความสูง
เริ่มใหม่นะครับทุกคนเริ่มใหม่เอาฟรึบ
เอาใหม่ค่ะทุกคนเอาใหม่ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านตามเดียนมาเลยนะคะฟรึบอ้ออ้า
นิยามของภัยความสูงและภัยความมั่นมันก็ประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> โอ้ยเนาะสงสารเจ๊แกเหมือนกันนะเนี่ย เอาใหม่นะเจ๊เนาะใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับเจ๊เนาะ ไปกันดีกว่าครับเจ๊
อ้าตามเดียนมาเลยนะคะชรบชลบโอ้เริ่มเอียงแล้วอ้า เอาใหม่ค่ะท่านผู้ชม เราจะต้องมีไฟในการเดินนะคะชูแช่ทุกอย่างก้าวอ้อ
สงสารเจ๊แกจังเลยอะ เจ๊แกมีภัยความมั่นติดตัวแล้วหนึ่งนะทุกคน
โอเค เอาใหม่นะคะ ค่อยๆเดินชึบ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 เอียงนิดนึงค่ะอ๋อโอเค อ๋อเอียงค่ะ เอียงโอ้ รับรองเท้าน้ำแข็งไอ้ฟรุบ let it go let it go อ้า แหกติดไฟอ๋อเฮือจุกกันเลยทีเดียวฟรึบเข้าไปรับรางวัล หลบไปค่ะแม่จะเดิน มงแม่จะลง
ยินดีกับเจ๊แก ยินดีกับเจ๊แกด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าเราจะไม่รับรองเท้าน้ำแข็งเอลซาร่าเด็ดขาด
ชื่อทุกคน
ตอนนี้นะครับก็รองเท้ารุ่นใหม่อีกแล้วทุกคน create ขึ้นมาเอง ตั้งชื่อว่าอะไร Butterfly 4000 ดีไหมทุกคน Butterfly 4000 นะโอเค ไปกันเลยทุกคนกับอีเจ๊คนใหม่คนเดิมของเรานะคะ
ตามเดียนมาเลยค่ะทุกคนตามเดียนมาเลยนะคะ เอาเลยค่ะทุกคน ชื่อมันก็ต้องค่อยๆส่งตัวทุกย่างก้าวนะคะ เพราะความเป็นกุลสตรีค่ะฟรึบแล้วก็แหกไปเลยสิคะหมดกันความเป็นกุลสตรีของเดียน โอ้เก็บเห็ดค่ะ แล้วก็แหกไปเลยสิคะฟรึบเก็บรองเท้าค่ะฟรึบไปถึงฟันไหมคะไม่ถึงค่ะ สะดุดที่ขั้นที่6นะคะท่านผู้ชม
กดข้ามโฆษณาค่ะ
เอาใหม่นะคะท่านผู้ชมทุกท่านไปด่านกันต่อไปเลยดีกว่าค่ะ อ่าฮะตามเดียนมาค่ะ เตรียมตัวนะคะ เอาแหกไปเลยค่ะ ลุกเป็นไฟอีกแล้วค่ะฟรึบ ตอนนี้มีน้องแมววิ่งตามมานะคะหนีไปค่ะหนีไปแมวดำอ้าอีนี่มาเกาะหลังกูได้ยังไงเนี่ยอ้า เอาละค่ะ เก็บรองเท้าอีกแล้วค่ะฟรึบสละส้นสูงเพื่อความสูงค่ะฟรึบแล้วก็แหกลุกเป็นไฟอีกแล้วค่ะฟรึบเก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดฟรึบ เก็บให้ได้หมดปุ๊บโอ้ส้นหักอีกแล้วค่ะฟรึบ ฟรึบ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 เปลี่ยนส้นสูงเอาแหกอีกแล้วค่ะ แหกไปเลยค่ะท่านผู้ชมลุกเป็นไฟแล้วค่ะฟรึบ ฟรึบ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  แล้วก็เข้าเส้นชัยค่ะฟรึบหลบไปมงแม้จะลงฟรึบ
<laughs> โอเคครับทุกคนก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง NEXT.STATION ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับถ้าใครรักช่องผมมากๆแบบมากๆมากๆมากๆเลยนะครับ ตอนนี้มีปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจสามารถกดและ donate ให้ช่องได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย